โรคภัยไข้เจ็บโควิดนี่มันเริ่มเข้าระบาดแล้วทำความวุ่นวายมานั่นคือปีนะครับแล้วเดือนกันยานี้มันมาอีกแล้วครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการซินแสมังกร วันนี้เรามาเจียกาแฟหรือเจียชาแล้วพูดคุยกันครับสำรวจดวงชะตาเรื่องรู้อนาคต มาถึงตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่เดือน กันยายน ผมตรวจเช็คแล้วนะครับในเดือนกันยายนเนี่ย มีดาวพัวคุงคือดาวเลขเจ็ด เข้ามาอยู่ตรงกลาง ให้คุณลองคิดดูนะครับในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเลขเจ็ดเข้ามาอยู่ตรงกลาง โรคภัยไข้เจ็บโควิดนี่มันเริ่มเข้าระบาดแล้วทำความ วุ่นวายมานั่นคือปีนะครับแล้วเดือนกันยานี้มันมาอีกแล้วครับ มันมาเดือน แปลว่ามันไปกระตุ้นตัวเดิมให้เกิดขึ้น เราต้องระวังซ้ำซ้อนอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนที่บอกว่าจะเบาบางลงนะ ผมว่าไม่ใช่แล้วครับ อ่ามันมีตัวใหม่เข้ามาทำเกิดให้เกิดความน่ากลัวเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนเป็นต้นไปเต็งอิ่วเข้าสู่ ปี เดือนไก่เต็มตัวศาสตร์แปะโหลกับเข้าสู่ศาสตร์ชิวฮุง เต็มที่แล้วครับสัวอยู่ทางตะวันออก แปลว่าในตำแหน่งตะวันออก ทุบ ขุด เจาะ คนภายในบ้านจะมีปัญหาเกี่ยวกับหูกับการได้ยิน ถ้ามีบ้านใครที่มีคนท้องอยู่กำลังจะคลอดในบ้านห้ามทุบขุดเจาะโดยเป็นอันขาด เด็กเกิดมาจะกลายเป็นเด็กหูหนวกเพราะตำแหน่งตะวันออกเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั้นกลายเป็นซาสัวในเดือนนี้ แล้วมันเป็นเดือนชงกันด้วย ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อจากนี้ไป ผมจะพยากรณ์ทั้งสิบสองนักษัตร ซึ่งมันจะเกี่ยวภาควิชาการที่ผมพูดดาวมาสิบดวงอยู่ตลอด แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันต้องดูว่านักษัตรอะไรที่มีโอกาสทองเกิดขึ้น อันดับแรกคือเดือนกันยานี้เป็นเดือนไก่ คนเกิดปีไก่เป็นเดือนของตัวเอง จะรู้สึกว่ามีพลังพร้อมที่จะทำอะไร แต่ไก่เกิดมาสองตัว เขาเรียกว่ามันจือเอจือเฮง วุ่นวายผิดพลาดเพราะตัวเองกำหนด ตัวเองดีก็จริง ให้ระวังการตัดสินใจ อย่ามั่นใจมากนัก ปรึกษามังกรสักตัวหนึ่งจะเฮงขึ้น คนเกิดปีกระต่าย เดือนนี้จะวุ่นวายถูกชง มีโอกาสสูญเสียเงินทอง หรือสูญเสียอำนาจ คนเกิดปีมังกร มีคนเข้ามาปรึกษาได้รับความรัก สดชื่น หงมาเจอมังกรก็ในเดือนนี้แหละครับ ส่วนคนเกิดปีงู โอกาสที่จะมีเงินมาจากเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมหุ้นมากมายมากยิ่งขึ้น ส่วนคนเกิดปีวัว ผลงานจะได้รับความยอมรับ นั่นคือกว้างไกลทั้งหมด แต่ถ้าจะเจาะลึกติดตามผม เรามาเริ่มต้นตั้งแต่คนเกิดปีหนูโดยเฉพาะเลยครับ ปีหนูฟ้ากำหนดมาให้คุณเจอเจี้ยชัย คนโสดผู้ชายจะมีโอกาสเจอคู่ที่แท้จริง ผู้หญิงจะมีโอกาสได้เงินที่คุณหวังไว้คาดหวังไว้มากยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้กลับไปเจอเจี้ยอิง สองดวงนี้เป็นดาวดีครับ เจี้ยอิงนั่นคือแม่ เราเอาสองอย่างมามามาเจอกัน แม่ให้คำแนะนำพาลูกชายไปหาเจอเจ้าสาว แม่ดูมาแล้วนะ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กดี เธอจะได้รับคนดีเข้ามาทำงานในครอบครัว เราก็ตีไปดีครับว่าความรักจะเป็นยังไง จริงๆแล้วดวงมันจะตีได้มากกว่านี้ แต่ด้วยคลิปนี้ผมก็จะตีแบบง่ายๆ สองอย่างเจอกัน คนเกิดปีหนูจะได้รับความนิยมชมชอบ โดดเด่นครูบาอาจารย์รักใคร่ อุปสรรคทั้งหลายที่คุณฟันฝ่ามา ไม่สำเร็จมาตั้งนาน แต่เดือนนี้กลับพบกับความสำเร็จ ขออย่างเดียว ขอให้คุณตามใจนายหน่อย ทุกอย่างจะราบรื่นครับ เรามาต่อสำหรับคนเกิดปีวัวครับ คนเกิดปีวัวเจอเพียงอิง เพียงอิงคือความคิดพิสดาร ไม่เชื่อใครแต่ความนึกคิดของคุณดี เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคืนนอนฝันว่า คือคุณกำลังเจอสายมูที่แท้จริง อะไรพอติดขัดขอพรเจ้ามักจะได้ผลนี่คือดาวดวงนี้มาสัมผัสเทวดาที่ดูแลตัววัวอยู่ ส่องแสงสว่างความคิดโลดแล่น ไปเจอเจียซิง เจียซิงคืองานด้านบริการอย่างมีความสุขสบายใจไม่หวังลาภยศเงินทอง ความคิดคุณอยากจะทำอยากจะช่วยเหลือสองอย่างมาเจอกันผมแปลสภาพคือ งานเริ่มหนักเพราะคุณใจดี งานเริ่มทำไม่ทันแล้วครับ คุณจะมีโอกาสเหน็ดเหนื่อยเพราะคุณกึ่ง กึ่งไอตัวเพียงอิงนี่คือกึ่งมโนมากไปหน่อย เรื่องของคนอื่นจะทำให้ตัวคุณยุ่งยากการงานมีอุปสรรคทำให้เหน็ดเหนื่อยแบกภาระเหน็ดเหนื่อยเพราะลูกครับ นี่ เรามาต่อดีกว่าครับสำหรับคนเกิดปีเสือ เจอตัวเสียกัว เสียเสียคือมีดมีดกลัวคืออำนาจ ผมไม่กลัวคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดผมถือมีดอันน่ะจะแทงคุณ เสียกลัวคือการ การแสดงพลังการที่โชว์ฝีมือ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงแต่ฉันต้องเก่งก่อนนี่ก็คืออยากโชว์ความสามารถความโดดเด่นในตัวคุณไปเจอเจียกัว ผมพูดทุกครั้งไปเจอของจริงไปเจอผู้ที่มีอำนาจ ให้ระวังความขัดแย้งจากคำพูดที่คุณพูดโดยไม่คาดคิดอยากจะไปอวดแต่คุณไม่รู้เขาเก่งกว่าระวังความขัดแย้งการงานมีอุปสรรค เกิดการเปลี่ยนแปลงป่วย มีปัญหากับนายผู้หญิงจะมีปัญหากับสามี สามีไปเชิดชูเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงตรงนี้คนเกิดปีเสือต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับ เราหันมาต่อคนธาตุไม้อีกคนหนึ่งกระต่าย กระต่ายเจอเจียซิง เจอการกินอาหารการกินกำลังติดอกติดใจ ทำอาหารค่อนข้างจะอร่อยครับ อ่าดีดูแลเอาใจใส่ทำแบบสบายใจแต่ไปเจอนักเลง นักเลงคือตัวชิกสัว ถ้าเป็นผู้รักษากฎหมายก็คือพวกอยู่เหนือกฎหมายใช้กฎหมายเถื่อนกฎหมายอาญาแล้วเราไปพูดดีคนพวกนี้มันเข้าใจเราหรือเปล่ามันกลายเป็นเราเฮ้ยมันกลัวกูถึงจะเล่นงานเมื่อสองอย่างนี้มาเจอกัน มีโอกาสแตกหักกับหุ้นส่วนกับคนที่เคยดีกัน กลับมาให้ร้ายป้ายสีครอบครัวร้าวฉานคืองานของเขา ใจร้อนขาดเหตุผล ทำให้คุณนั้นหงุดหงิด กระต่ายต้องสงบสติอารมณ์ให้มากขึ้น เดินทางทางเรือจะสามารถรักษาได้ท่านกระต่าย กำลังมันแล้วนะครับมาถึงคนเกิดปีมังกรครับคนเกิดปีมังกรมาเจอเจี๊ยอิงอยู่กับแม่ ใจเย็นๆครับ ตัวเราเป็นคนดีนะแม่สอนมาปฏิบัติตามกฎเคร่งครัดครับ แต่ไปเจอตัวไหนครับเสียกลัว เขาไม่เคร่งครัดกับเราอะ ฉันไม่สนใจคุณจะมาดียังไงแต่ฉันไม่ฟังฉันก็จะเล่นงานคุณนี่คือฟ้ากำหนด ให้เราเป็นคนใจดีแต่การกระทำเราจะได้เจอคนโหดร้าย แล้วอะไรเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถูกหักหลัง ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานการใช้คน ต้องระวังการดูแลการใช้คนไม่ไว้ใจคน เขาถึงมีคำว่า คุณจะเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น นั่นคือคนเกิดปีมังกรครับ เรามาต่อสำหรับคนเกิดปีงู ปีเกียงพี่น้องที่เป็นกันเองพรรคพวกที่เป็นคนเพศเดียวกัน ความรักที่เกิดจากชายรักชายหญิงรักหญิงคือตัวปีเกียง ให้ความเป็นกันเองอยู่กับตัวเราคึกคักรู้สึกอยู่กับเพื่อนและมีความสุขสบายใจนะครับโอกาสในเดือนนี้คนเกิดปีงูจะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงเพศเดียวกันเอาอกเอาใจใส่คดีเข้ามาเมื่อมันเข้ามาแล้วมันมาเจออะไรครับเจอเพียงใช้เลยครับมันจะเข้ามาล้วงกระเป๋าเราแล้วครับ นะฮะเพียงใช้คือเงินทองที่หรูหราเงินทองฟุกฟุกเงินทองที่ เราใส่โชว์แล้วแล้วพวกกันเองมาเห็นเนี่ยครับและแปลว่ายังไงอ่างูผมถึงแปลบอกว่า ทุกอย่างดูดีแต่กลับยุ่งยากอ่าการลงทุนเสียหายให้ชะลอไว้ก่อนเพราะสิ่งที่เห็นมันแค่เป็นภาพลวงตา มันเป็นเพียงใช้ภาพลวงตาครับ ให้ชะลอไว้ก่อนมักจะมีปัญหาตัวเพียงใช้ผู้ชายคือพ่อ เอ่อผู้หญิงคือเงินคือกระเป๋าแบรนด์เนม ปัญหาเรื่องของการเงินต้องระวังนั่นคือคนเกิดปีงู เรามาดูต่อครับคนเกิดปีม้า เกียบใช้ มาแล้วครับเกียบใช้คือแรงกระตุ้นเนี่ยครับไม่ยอมแพ้ใครเมื่อเกียบใช้เข้ามาเนี่ยอยากจะยักยอกเงินตัวเองเคยให้เมียหมดทั้งร้อย อยากจะให้แค่ห้าสิบอยากจะเก็บซ่อนไว้ไว้สักห้าสิบ เนี่ยมันเกิดความคึกขึ้นมาเนี่ยแต่มีแรงอยากทำงาน ที่บ้านจะรู้สึกว่าโอ้ยทำไมสามีขยันเหลือเกินแต่เงินเท่าเดิมเฮ้ยฉันทำนะครับนี่คือตัวเกียบใช้มีทั้งดีและไม่ดีมันมาเจออะไรมาเจอเจี้ยชัยเจี้ยชัยเป็นดาวดีครับ เป็นดาวดีเมื่อมาเจอ เงินทองอยากเบียดบังแปลว่ากลับเบียดบังเงินที่เก็บ เงินเดือนเคยได้ ห้าหมื่น ไปเบียดบังวันนี้เจ้านายเขาลดครับเกิดโควิดครับเจ้านายลดเงินเดือนให้เหลือสามหมื่นนะแต่สองหมื่นนั้นเม้มไปแล้วนี่ผมแปลตามศัพท์ จับซิงเลยนะครับสำหรับนักศึกษาที่ถามผมว่าเฮ้ยใครมาแปลสอนอย่างนี้ครับนี่คือการเริ่มต้น ในเมืองไทยคือผม เป็นคนแรกผมก็บอกว่าเมื่อแปลไปอย่างนี้ทุกอย่างมันจะออกเป็นไงคำพยากรณ์ก็จะบอกว่า จะถูกใส่ร้ายสุขภาพแย่มีการแข่งขันกันเมียป่วยมีปัญหาคู่นะฮะผมก็จะแปลเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามาเรียนแล้วมันจะเยอะกว่านี้แต่อันนี้เราเป็นคลิปที่จะให้ท่านได้รู้ว่าในเดือนนี้คนเกิดปีม้าให้ระวังถูกใส่ร้าย สุขภาพคนภายในบ้านดูแลเอาใจใส่เมียอย่าไปเม้มเงินอะไรทำนองนี้แต่มันมียั่วยาวให้เกิด เรามาต่อคนเกิดปีแพะครับ เจอเพียงอีกความคิดความอ่าน คนเกิดปีแพะ ในเดือนนี้ต้องระวังนะ คุณจะเจอเซียนเหนือเซียนเข้ามาหลอกนะครับ คุณคิดว่าใช่แต่ไม่ใช่ ผมเตือนสำหรับคนที่ซื้อของที่มีความรู้กันไม่กี่คนนะ มันมีงานประเภทไหนอะประเภทคือเซียนพระรู้กันไม่กี่คนมาแล้วเซียนโอ้ยรุ่นนี้มันตั้งแต่พศเนี่ย ผมยังไม่เกิดเลยจะไม่รู้รู้ยังไงนี่คือเนี่ยตัวเพียงอิงความคิดว่ามามาเจอเจียซิง เพียงอิงกำลังหาเจียซิงเจียซิงคือคนดี คนดีจะถูกมารสังคมที่มาในคราบ ผู้ทรงศีลมาหลอก อ่าง่ายไหมครับพอแปลอย่างนี้ง่ายขึ้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับโดนหักหลัง เจอคนคดในข้องอในกระดูก เล่นแชร์อยู่เท้าแชร์หนี <laughs> กินอาหารถูกวางยาเป็นพิษ ดังนั้นคนเกิดปีแพะต้องระวังครับ เรามาต่อคนเกิดปีลิงครับ เจียกัวเจอเจียกัว เจียกัวคืออำนาจ กฎบัตรกฎหมายปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด เป็นคนที่มีระเบียบวินัย วางของใครหยิบออกไปเขาจะจำได้เพราะนั้นจะมีความเข้มงวดในตัวขึ้นคนเกิดปีลิง เข้มงวดเจออะไรเจอเกียบใช้ เกียบใช้คือ พี่น้องเพื่อนฝูงที่เข้ามาแรงกระตุ้นนั้นเข้ามา ทำให้เจอเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นคือเพื่อนและพี่น้องขัดแย้งกัน สองคนมาแย่งกันใหญ่ เมื่อแย่งกันใหญ่ก็คือห้ามค้ำประกันใคร นะ ไม่ดีเลยสำหรับคนเกิดปีลิงในเดือนนี้ ทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น ออกมาช่วยโควิดครับ ออกมาช่วยบริจาคเพื่อสังคม ถ้าคุณอยู่ใกล้ศาลเจ้าเปากงศาลเจ้าเปาบุญจิ้นที่จังหวัดตรัง บริจาคช่วยเหลือมื้อละ สามพัน บาทคนเป็นร้อยๆจะได้ประโยชน์จากการคุณบริจาคแต่ละมื้อนี่บอกสำหรับคนเกิดปีลิงควรไปทำซะ จะโชคดีขึ้น เรามาเจอคนเกิดปีไก่ต่อครับ ชิกสัว มาเจอแล้วผู้อยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนืออำนาจ ดูดี ดูฟังแล้วน่าเชื่อถือมันจะช่วยเหลือได้แต่เปล่าครับมันกลับกลายเป็นเอากฎหมายมาเป็นโจร ให้ระวังคนที่มาเข้ามาในบ้านคุณ อยู่มาเยี่ยมบ้านเอายาบ้ามายัดนี่คือตัวชิกสัวมาพบ คุณจะได้พบ คนประเภทอันธพาลในเดือนนี้ แต่ไปเจอในรูปแบบปีเกียงคนกันเองกลายเป็นอันธพาล แปลพยากรณ์ยังไงครับแปลพยากรณ์ว่าจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น นึกไม่ถึงเลยว่าจะเกิดฟ้องร้อง นึกไม่ถึงเลยว่าจะทำที่ไม่ได้เซ็นเอกสารสัญญาและมึงก็มาฟ้องร้องกู ทำให้กูคิดมากป่วยนอนไม่หลับ สังคมใส่ร้ายครับ โดนโซเชียลกระหน่ำ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไก่ต้องระวังตัวครับ เรามาต่อคนเกิดปีหมาครับแม่เดือนนี้ร้ายกันเหลือเกินนะคนเกิดปีหมาเจอเจียอิง อย่างน้อยความคิดของตัวเอง ดีขึ้น เหมือนมีฤาษี เข้ามาหา เหมือนมีแม่มีครูบาอาจารย์รุ่นอนุบาลมาดูแลช่วยเหลือไม่ใช่เจอครูโรงเรียนดุร้ายที่ตบที่ตีแต่เจอคนเอาใจใส่ดูแล มีความสุขมีความคิดดีขึ้น นั่นคือตัวเชียอิง มาเจอเสียกัว ทุกคนไม่มีดาวดีเข้ามาเลยมีดาวทำท่าจะดีปรับปรุงตัวเราดีคนเข้ามาดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่มาเจอเสียกัวครับมาเจอเสียกัวก็คือหนึ่งคนที่เข้ามา คุณกลับมีชื่อเสียง เพราะดูดี มีความก้าวหน้ามีเครดิตเสียกัวคือการเจรจาพูดที่แสดงต่อฝูงชน ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะค้าขายมีกำไร แต่ที่ไม่ดีก็คือ เดือนนี้เป็นเดือนไก่ คนเกิดปีหมาเคยได้ยินว่าหมาหยอกไก่ไหมครับ ตัวนี้แหละครับมันจะส่งผลให้ คุณนั่งท่ามกลางสมาคมนักนินทาแห่งประเทศไทย สมัยนี้โซเชียลไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย หมาจะถูกใส่ความให้ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ฟ้องแต่ด่ากูแม่งทุกวัน นี่หมาต้องระวัง สุดท้ายมาดูคนเกิดปีหมูบ้างครับ ว่าคนเกิดปีหมูเจอเพียงใช้ แม่ของสวยๆงามๆ ความหรูหราความคิดว่าเดือนนี้ ทุกอย่างมันจะเปิดแล้วโอ้ยการค้าเรากำลังจะเข้าดีความคิดความอ่านนั้นกว้างไกล แต่งตัวเดี๋ยวนี้คุณคุณจะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายครับ แล้วคิดเพียงใช้คือคิดว่ามันจะได้ไม่ใช่เชี่ยใช้คิดว่ามันจะได้มาเจอเพียงอิง คิดสองอย่างมาเจอกันครับ เพียงอิงคือความคิดเพียงใช้ที่โผล่ออกมาให้เห็นหนึ่งต้องระวังคิดไปก่อนก่อนที่จะมาผนวก คุณจะเกิดมโนขึ้นเองครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เป็นโรคอะไรบางอย่าง ต้องกินยาทุกวัน คุณต้องกินนะครับ เออตรงนี้จะเกิดขึ้นจะมีเหตุอารวาสวุ่นวายคนเกิดปีหมู ที่มีโรคอะไรอยู่ที่ตอนนี้วุ่นวายอยู่ครับ หนึ่งมโน อย่าเปลี่ยนงานที่ทำอย่าคิดไปว่าสิ่งที่จะไปข้ามเรือไปแล้วฝั่งโน้นเขาจะต้อนรับเป็นอย่างดีให้รอจังหวะตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสโลไปก่อนก่อนที่จะก้าวเข้าไปเป็นแทงโก้แล้วสามช่าแล้วค่อยเป็นร็อก ค่อยๆต้นจะวุ่นวายปลายจะค่อยๆเฮงเฮงห่อห่อยิ่งขึ้น นี่คือคนเกิดปีหมู ภาพรวมทั้งสิบสองนักษัตร เป็นอย่างไรบ้างสำหรับ ทุกๆท่าน ชอบ กดไลค์กดแชร์ Subscribe และฝากติดตามให้ผมด้วย ผมยังมีผลงานอื่นอีกเยอะๆนะครับขอบคุณที่ติดตามขอให้มีความสุขเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนและเอาชนะโควิดให้ได้โดยเร็ว สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ